อัจฉริยะเตรียมติดชื่อตำรวจเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหน้าสตช.หลังยื่นข้อมูลให้ตรวจสอบไม่มีความคืบหน้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เข้าพบรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน อาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อสอบถามถึงความคืบหน้าหลังจากยื่นหนังสือให้สอท.ตรวจสอบเว็บไซต์พนันออนไลน์ สิบเจ็ด เว็บไซต์ ที่ได้ข้อมูลมาว่ามีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องจำนวนมากเนื่องจากที่ผ่านมาหลังจากการยื่นหนังสือให้ตรวจสอบแล้วยังไม่มีความคืบหน้าทางคดี นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าเว็บไซต์ที่เคยยื่นไว้ให้ตรวจสอบนอกจากจะมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว ยังมีความเชื่อมโยงไปถึงเจ้าของสโมสรฟุตบอลในจังหวัดทางภาคเหนือ รวมทั้งการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์ และยาเสพติดอีกด้วย ส่วนคดีไม่มีความคืบหน้าอาจเป็นเพราะมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง อีกทั้งผู้ที่รับผิดชอบทำคดีบางนายก็มีข้อมูลว่าเปิดเว็บไซต์พนันเสียเองยิ่งทำให้ไม่มีการสืบสวนดำเนินคดี นอกจากนี้ยังมีข้อมูลการจ่ายเงินสินบนให้กับหน่วยงานอื่นๆ เช่น กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือ ปปง กว่า สี่สิบ ล้านบาท ทำให้ไม่มีการตรวจสอบหรืออายัดเส้นทางการเงินของเว็บไซต์พนัน ซึ่งแต่ละเว็บไซต์มีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท รวมทั้ง สิบเจ็ด เว็บไซต์มากกว่า หนึ่งแสน ล้านบาท ขณะที่รายชื่อตำรวจเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ที่ตนมีอยู่มากกว่า หนึ่งร้อย นายและอยู่ในหลายหน่วยงานตั้งแต่อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการผู้บังคับการ ผู้กำกับการมากที่สุดคือระดับสารวัตร และบางคนยังคบหากับนักแสดงชื่อดังอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีชื่อของผู้กำกับการที่อยู่ในสังกัดสอท.อีกหลายคนที่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์เอง โดยมีทั้งหลักฐานการโอนเงิน การเข้าไปเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นเจ้าของเว็บไซต์อย่างชัดเจน นายอัจฉริยะกล่าวอีกว่า วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จะไปติดชื่อตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ทั้งหมด ที่หน้าป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับทราบว่าคนที่มอบหมายให้ปราบปรามคนทำผิดนั้น กลับมาคอยดูแลคนทำผิด วิ่งเต้นส่งเงินทำผิดเสียเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand